มึงหมายถึงการไปสร้างนั่น คือการนับถือศาสนาหรืออีพวกวัตถุนิยมทั้งหลาย พวกนี้คิดว่าพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าเหรอ คิดว่าวัดคิดว่าพระสงฆ์สมมุติทั้งหลายนั่นคือพระธรรมคำสอนเหรอ เพราะแบบนี้ไงมึงเลยยังทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะพวกมึงไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักหนทางแห่งการพ้นทุกข์ มีแต่ไปเรียนรู้กิเลสมากๆจากพระสงฆ์สมมุตินั่นบวชมานานไม่รู้ไม่ใช่ว่าจะรู้ธรรมนะเห็นเงินเข้ามามากๆยิ่งบวชนานยิ่งมีกิเลสมากมากกว่าคนมากกว่าฆราวาสผู้ครองเรือนซะอีกนะจะมีไหมพระที่เข้ามาแล้วไม่สร้างนั่นสร้างนี่ไม่สร้างเจดีย์ไม่สร้างวิหารศาลาต่างๆไม่ต้องเรี่ยไรเงินมาสร้างอยู่ปฏิบัติศึกษาเรียนรู้พระธรรมทำกรรมฐานไปทำไปตามพระธรรมคำสอนที่องค์พระศาสดาท่านสอน ไม่ต้องมาแต่งเพิ่มใส่เพิ่มทำตามพระสงฆ์ใหญ่ๆผู้ใหญ่ สมัยก่อนทำตามๆกันมาที่ต้องสร้างพระใหญ่ๆโบสถ์สูงๆทำตามสถิติต้องใหญ่กว่าต้องยิ่งใหญ่เดี๋ยวถามหน่อยเพื่ออะไร ผมเห็นแต่ความเสื่อมความปลักหักพัง แล้วก็ซ่อมแซมก็เรียอะไรเงินมาซ่อมอีกประโยชน์อะไร มีคนมายกมือกราบไหว้หนีไม่พ้นขอเลขขอหวยไม่ได้รู้พระธรรมอะไรเลยสักนิด คนปฏิบัติเขาไม่จำเป็นต้องมาไหว้อะไรพวกนี้เขาไหว้พระธรรมกันไหว้คำสอนกันท่านสอนอะไรท่านสอนให้ละสอนให้สละสอนให้ลดตัวลดตนลงไม่ใช่สอนให้ทำใหญ่ทำโตเหมือนพระสมัยนี้กลายเป็นตัวตนหนาแน่นอัตตาสูงและสูงขึ้นเรื่อยๆ อัตตามีมากกิเลสมันก็มากต้องมีมากๆนั่นก็ต้องมีนี่ก็ต้องมีเพื่อประดับบารมีกูใครจะได้เห็นว่ากูยิ่งใหญ่เข้ามาหามากราบไหว้กูเยอะๆพอบอกแบบนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแปลว่าไม่ให้นับถือศาสนาเหรอนั่นแหละมันหลงประเด็นไม่เข้าใจหาอะไรเลย กราบไหว้พระสงฆ์กับนับถือศาสนามึงยังแยกไม่ออกเลยพูดเป็นร้อยครั้งคนพวกนี้มันก็ไม่เข้าใจ นี่แหละความเสื่อมมันมาจากคนพวกนี้ พระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานก็บอกว่าดูก่อนดูก่อน เราไม่ได้ตายไปจากไหนเรายังคงอยู่เราก็คือคำสอนของเราก็คือพระธรรม ท่านจึงบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต แล้วพวกมึงไปคิดเห็นอะไร ที่บอกว่าพระเลิกสร้างอะไรมากมายมึงหมายถึงการไปสร้างนั่น คือการนับถือศาสนาหรืออีพวกวัตถุนิยมทั้งหลาย พวกนี้คิดว่าพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าเหรอ คิดว่าวัดคิดว่าพระสงฆ์สมมุติทั้งหลายนั่นคือพระธรรมคำสอนเหรอเพราะแบบนี้ไงมึงเลยยังทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะพวกมึงไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักหนทางแห่งการพ้นทุกข์ มีแต่ไปเรียนรู้กิเลสมากๆจากพระสงฆ์สมมุตินั่นบวชมานานไม่รู้ไม่ใช่ว่าจะรู้ธรรมนะเห็นเงินเข้ามามากๆยิ่งบวชนานยิ่งมีกิเลสมากมากกว่าคนมากกว่าฆราวาสผู้ครองเรือนซะอีกนะ นับถือศาสนาคือนับถือในคำสอนไม่ใช่นับถือในวัตถุ พวกดักดานทั้งหลายมึงตื่นได้แล้ว เสื่อมเพราะพวกมึงนี่แหละ แห่กันไปถวายเงินนักไม่มีจะแดกยังขนไปถวายแต่ไม่เคยพ้นจากทุกข์เลย มึงคิดว่าสร้างพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกชีวิตมึงมันจะดีขึ้นนี่ขัดกับคำสอนของศาสนาจริงๆยังมากเลยนะ ยิ่งใหญ่มากอัตตาตัวตนมันก็ยิ่งมากอัตตาตัวตนสร้างความยึดมั่นถือมั่นมากสวนทางกับคำสอนอย่างรุนแรง มีอีกคอมเมนต์เขียนมาว่า ถ้าโยมไม่ให้สร้างแล้วพวกอาตมาจะไปอยู่ที่ไหนนี่น่าจะเป็นพระมาดูแล้วก็คอมเมนต์มาโถพระ ตกลงนี่ท่านจะบวชในป่าในป่าช้าหรือไงครับ ถึงจะไม่มีที่อยู่ วัดมี 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศไทยทำไมไม่ไปบวชวัดป่าก็มีเยอะแยะชอบไปอยู่สงบสงบอยู่ไกลๆมีทุกจังหวัด และคิดจะไปสร้างวัดใหม่หรือยังไง ถามมาได้ไม่ให้สร้างแล้วพระจะไปอยู่ที่ไหน ผมเห็นหลายวัดนะพื้นที่ใหญ่โตใหญ่ระดับหมู่บ้านหรือใหญ่กว่าหมู่บ้านซะอีกนะ มีพระไม่กี่องค์หรอก แต่สร้างจนเต็มไปหมดเต็มพื้นที่ไม่รู้สร้างอะไรเต็มแน่นจนแทบจะไม่ที่รถเข้าไปเนี่ยวนรถแทบจะไม่ได้อยู่แล้วทางรถแคบมาก ทั้งที่ใหญ่กว่าหมู่บ้านบางแห่งซะอีกวัดข้างๆบ้านผมนี่เองนี่แหละแถวๆถนนลาดปลาเค้า โบสถ์ศาลาเจดีย์แน่นไปหมดมีหนึ่งแล้วก็ยังต้องมีสองแล้วก็ต้องมีสามสร้างไม่มีหยุดทุกวันนี้ก็ยังสร้างอยู่ แล้วหน้าวัดนี่นะมีป้ายจัดงานตลอดเวลาดาราศิลปินมาแสดงตลอดมาแสดงทำไมในวัด ถ้าไม่เพื่อมาเรียกเงินบริจาค บริจาคแล้วก็มาสร้าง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 นี่นะ ไม่เหลือที่คนจะเดินแล้ว อย่างนี้ผมไม่เรียกพระนักพัฒนานะไร้สาระมาก อยู่สงบสงบไม่เป็นแล้วพระเดี๋ยวนี้เจ้าอาวาสเดี๋ยวนี้มีอำนาจหน่อยก็เอาเลยอัตตาตัวตน หนาแน่นกันเต็มไปหมด แต่ละศาลาแต่ละโบสถ์กูเข้าไปกูไม่เคยเห็นคนสักคนสร้างมาเยอะๆทำไมประดับบารมีพระเหรอคิดได้แบบนี้เลยนะเพราะมันไม่มีเหตุผลอื่นเลย กูว่านะพระเลิกสร้างเมื่อไหร่นะหยุดทำกิจกรรมพวกนี้เมื่อไหร่ศาสนาพุทธดีขึ้นทันที ถามหน่อยมีใครเคยรู้สึกไหมว่าเรามีพระใหญ่ๆองค์สูงๆเต็มบ้านเต็มเมือง จิตใจเราเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม บ้านเมืองเราเนี่ยมันดีมากขึ้นกว่าเดิมไหมถามตัวเองในใจดูนะสร้างมาเป็นร้อยปีแล้วตรงไหนล่ะที่ดีขึ้น